ก็สวัสดีคนด้วยครับกับผมนาย XIBOMI คนเดิมโอเควันนี้จะมาเล่นเกม The Crooked Man กันอีกรอบหนึ่งนะครับจากเห็นที่ปาที่แล้วผมตายไปหลายรอบ ผมว่าเกมนี้มันยากกว่าที่เราคิดไว้นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้น จะทำไงต่อครับออกเลยเหรอครับ อ่ะออกแล้วกันครับ ฉันก็ขอดูที่นี่อีกสักพักนึงอ่ะ ต้องทำอะไร เออห้องนี้ได้เข้าไป นี่ไงใช้แล้วใช้ได้แล้ว โอ้ว้าวสวนเหรอ มีอะไรอย่างอยู่ในเมืองภูครับ มา อ๋อกล่องเหรอกล่องเหรอบางทีอาจจะเป็น ของที่ซิซี่หาอยู่อ่ะ อืม อ๋อมันก็ใช้ง่ายๆเลยประดับด้วยรูบี้แบบนี้ไม่มีใครสักคนหนึ่งทิ้งมันไว้ที่นี่เหรอ เอ๊ะดีใจจังที่เจอกันเอาละได้เวลาไปหาซิซี่แล้ว โอเคมันจะง่ายขนาดนั้นเหรอเกวิก โอเค มา ผม save ก่อนดีกว่าครับ save เยอะเหลือเกิน อย่างนี้ต้องขอไป save เยอะเพราะผมกลัวมากๆอ่ะซิซี่นี่ออกไปแล้วเหรอแต่ว่าแผงเธอยังไอ้นี่เลยนะ อุ้ยซิซี่ อะไรว่า ว่า อะไรเกิดอะไรขึ้นซิซี่อยู่ไหนวะเนี่ย ผมต้องเดินหาแล้วใช่ไหมเนี่ย ซิซี่ไปอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย ซิซี่ อ่ะอ่ะโอ้ไม่ไง ไม่ไม่ถอยไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดกูนี่เลยไอ้สัตว์ประหลาด เกวิก อืม กูมีมีด บ้าเอ้ย ซิซี่ออกไปจากโรงแรมนี้ซะเกวิกกับว่าทำไมเธอถึง ฉันบอกให้วิ่งไปไงเดี๋ยวฉันจัดการเอง เฮ้เจ้าปีศาจฉันไม่รู้ไงว่าแกเป็นตัวอะไรอ่ะแต่ว่าอย่ามาแกะกล้องซิซี่เว้ย ต้องสู้เหรอ อืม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 ฮิกเองลังฮิกเองลังฮิกโอ้ยโอ้ยฮิกฮิกเองลังฮิกไอ้เจ้า อืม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 อุ้ยอุ้ยเจ็บ โอ้ยแตกแตกพ่าย เดวิก โอ้ย เดวิก เดวิก ไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันไม่คิดว่ามันคงจะไล่ตามพวกเราแล้วนะ แต่ว่า อย่าส่งฉันเลยอะเธอเป็นไรหรือเปล่า ฉันสบายดี ฉันไม่เจ็บหรอก แต่ว่า เจซี่เกิดอะไรขึ้นอะ รู้สึกไม่ดีเหรอ ประจำเดือนมาเหรอ ทำไมทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับฉันด้วยอะทำไมฉันถึงต้องเจออะไรแบบนี้ แล้วทำไมไอ้ปีศาจบ้าๆถึงมาโจมตีฉันอะ ฉันฉันไม่รู้แล้วว่าจะลืมเขาได้ยังไงอะ ฉันอยากที่จะ ฉันต้องการความทรงจำของเขาอะอย่างน้อยอะ มันเพราะฉันอะทำตัวงี่เง่าเกินไปเหรอ หรือทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอะ คือฉันไม่สามารถรักเขาได้อีกแล้วใช่ไหมอะ อืม ไม่ฉันเกลียดมัน ใครก็ได้ช่วยด้วย เจซี่ อุ้ย อันนี้ อ่า ลองอันแรกก่อนกัน ได้โปรดอย่าร้องไห้เลย ร้องไห้อะไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ ฉันรู้มาโดยตลอดว่ามึงรู้สึกยังไงแต่ว่า มันอาจจะยากนะแต่ว่าบางทีก็แบบ move on ไปให้ได้รู้ไหม เธอเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้หรอกนะ ฉันแน่ใจว่าใครสักคนหนึ่งอาจจะเข้าใจเธอในสักวันหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นอย่าร้องไห้เลยนะ ปลอบเข้าไปเลยมากเลยไง เธอก็ไม่ให้ฉันร้องไห้เหรอแล้วฉันทำอะไรใช้ได้อ่ะ อันนี้สมบัติของเธอฉันเจอมันอยู่ที่สวนหลังสวนสวนข้างหลังอ่ะ การตัดสินใจของเธอเธอตัดสินใจที่จะลืมทุกอย่างใช่ไหมล่ะ ขอโทษนะที่ขอโทษนะที่ฉันเห็นแก่ตัวอ่ะ ฉันรู้ว่ามันจะดีขึ้นมันมันดีมันดีกว่านะที่ฉันจะแบบไม่ทำตัวแบบเนี้ย แต่ว่าฉันก็ผลักออกไปไม่ได้เลยอ่ะฉันก็ฉันก็งานที่จะลืมเขาอ่ะ อุ้ย มันเป็นความทรงจำที่แสนสำคัญของฉันแต่ว่าฉันไม่ต้องการมันแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันจะไปก่อนแล้วนะขอโทษนะที่ฉันช่วยช่วยงานไม่ได้อะเดวิด ฉันหวังว่างานจะตามหาคนที่ตามหาอยู่นะ อ่ะขอบคุณนะซิซี่ โชคดีล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซิซี่ซิซี่เปิดบ้าเอ้ยซิซี่ บ้าเอ้ยหยุดนะหยุดอย่างนี้เลยอย่าจับแกะกล้องเธอนะบอบโก หยุด อ่าไม่ โฮลี่ฟาก เอีย เฮ้ย ทำไมมายืนจ้องผมอ่ะแตก <laughs> ไปเองหนึ่ง โง่เง่าเหลือเกินไง เอ้าได้แบกเอง โหแกเก่าชู่เลยเหรอได้กูเจอ ฮิกแองรันเฮ้ยเฮ้ยมันเก่งขึ้นวะ อืม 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 มางี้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  มางี้ มางี้อีอีอี easy boy มาผมจะเกาข้อล่างครับ เดี๋ยวแล้วทำไมอ่ะการการจะเป็นคนขี้เง่าแล้วมันจะผิดตรงไหนอ่ะเออ ฮะ เธออาจจะงี่เง่านะแต่ว่า คืออาจจะงี่เง่านะที่ไม่สามารถลืมเขาได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายนี่ เดวิด ฉันรู้นะว่าฉันเพราะฉันก็เคยโดนทิ้งมาเมื่อหลายเดือนก่อนเหมือนกัน ฉันก็ ฉันแน่ใจเลยว่าพวกเราจะแต่งงานกันด้วยซ้ำไป นายด้วยเหรอ ฉันโดนปฏิเสธอะแม้กระทั่งตอนนี้ฉันก็ยังคงเจ็บปวดอยู่เหมือนเดิม ฉันไม่คิดว่าฉันอาจจะลืมมันได้หรอกนะ ฉันฉันเกลียด ที่ตัวเองอะเป็นคนขี้ขลาดแบบนี้นะ แล้วก็เป็นผู้ชายที่ ทำอะไรไม่ได้เลย รวมถึงกระทั่งเอ่อเรื่องรักๆใคร่ๆอะ ฉันคงจะมีความสุขเมื่อ ฉันไม่สามารถมีความสุขได้เลยตอนที่เห็นเพื่อนของฉันแต่งงานกันอะ และ มันทำให้ฉันรู้สึกเกลียดตัวเองมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นไปเรื่อยๆด้วย อืมเข้าใจความรู้สึกนะ แต่ว่าดูที่เธอสิ ฉันอะคิดอยู่นะ บางทีมันอาจจะไม่เลวร้ายหรอกนะที่คิดถึงใครสักคนหนึ่งอะ แต่เอาเอาเป็นจริงแล้วบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่ดีงามเลยด้วยซ้ำไป ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะไม่ยอมแพ้อีกแล้วก็ขอบคุณเธอด้วยนะซิซี่ขอบคุณมากเลย เดวิด <coughs> อันนี้ ของเธอใช่ไหมอ่ะมันเป็นกล่องที่ดูสวยดีนะ แต่ว่าแย่จังเลยนะมันเหมือนโดนทิ้งเอาไว้อ่ะ ดูแลให้มันดีๆล่ะโอเคไหม ฉันแน่ใจว่าคนที่เธอรักอาจจะต้องเข้าใจแน่นอน และให้ดูไว้นะฉันอ่ะช่วยเหลือเธอตลอดแหละ มีอะไรก็มาเลยวันนั้นอ๋อขอบคุณมากเดวิด ฉันจะพยายามให้มากขึ้นนะ ฉันคิดว่าเธอก็น่าจะไปเธอก็น่าจะดีขึ้นเหมือนกันอ่ะ เฮ้ยเดวิด ในกล่องมีกุญแจด้วยอ่ะ กุญแจเหรอไม่อะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ แปลกนะ กล่องอ่ะต้องการกุญแจที่จะเปิด เพราะงั้นแต่ว่าฉันก็ไม่ล็อกไว้นะ กุญแจเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ บางทีอาจจะเป็นกุญแจนี้หรือเปล่าอ่ะ อ่าไม่หรอกมั้งแน่นอนว่าไม่แหละ อ่ะใช่อันนั้นแหละไปเจอที่ไหนมา ฮะจริงดิ ก็ก็ไปเจอมาแถวเนี้ยแหละ นี่มันกุญแจจับบ้านของฉัน มองไว้เปิดกล่องซีซี่เหรอ หรือว่า คนเจ้าของคนก่อนเกี่ยวข้องอะไรกับกล่องนี้แหละ มันหมายความว่าไงอ่ะงงมาแล้ว เอ่อทำไมมือถึงล็อกนะเปิดเถอะ อืม มีอะไรอยู่ข้างในโอ้มีกระดาษด้วยอ่ะ อ่ะนั่นมันซิซี่ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะ คิวแล้วเซียวมาแมกกับ อ่า มาแมกกับกระดาษของที่บ้านฉันอ่ะนั่นหมายความว่าเขา ฉันไม่เข้าใจอ่ะแต่ว่าข้าให้ฉันเดาว่าเป็นผู้ชายที่งานกลางกลางหาอยู่ใช่ไหมล่ะ อ่ะดูท่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ ฉันมีที่อยู่ด้วยนะ อ๋อมันมีที่อยู่อยู่ในกล่องในกระดาษในกล่องครับนายจะไปเหรอเกวิก ใช่ เขาไม่อยู่ที่นี่นะเพราะงั้นฉันจะไปดูที่ต่อไป โอเคระวังตัวด้วยนะ อืม เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปส่งที่บ้านนะซิซี่มันมืดแล้ว อ่ะฉันไม่เป็นไรหรอกขอบคุณมากเลยนะเกวิก ก็นะ ไป อุ้ย อุ้ย ขอบคุณมากเลยนะเกวิก ไว้เจอกันทีหลังนะอุ้ยตกใจเมื่อกี้คือว่าจะว่าจะเอานี่มาแกะ อ้าตกใจ โอ้งั้นเซอร์ไพรส์ฉันเหมือนกันนะเนี่ย เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์จริงๆเดวิดเอ้ย ไอ้เหี้ยเราเออแฟนเก่าแม่งแบบไอ้สักมึงมึงมึง เดวิดมึงมึงแบบเขาก็แม่งที่แบบเอาเอางี้แบบมึงมึงเจอมึงเจอมึงเจอกู แต่ว่าเธอดูมีความสุขทั้งนะโอเคดีแล้วแหละ ฉันก็คงต้องแบบดีแหละตัวเองบ้างแล้ว โอ้จะจาม Drinking Sense of Dream ฝันฝันเกี่ยวกับอะไรนะ อะไรกลิ่นแห่งฝันอะไรสักอย่างอ่ะ นี่มันที่อยู่เหรอบางทีก็ที่ที่เขาอยู่ต่อไปงี้หรอมั้ง เอาล่ะจะไปดูแล้วกันฉันมาไกลขนาดนี้แล้วจนกว่าจะท่านจนกว่าจะเจอเขาอ่ะฉันจะไปทุกที่เลย งอ ซีหนึ่ง โฮเทลรูเฮมเฮม ซิซี่จบแล้ว งอ เป็นได้ให้ดีไงจบ โอเค ผมว่า part นี้ขอสั้นหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปอ่านหนังสือสอบอะไรพวกนี้ โอเคงั้นไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วจริงๆแล้วโอเคบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
ピカピカピピピカ。